เรื่องปลาหมอคางดำค่ะวันนี้รัฐมนตรีเกษตรลงพื้นที่นะคะเปิดจุดรับซื้อและน่าสนใจเรื่องการหาต้นตอคือมาตรการเฉพาะหน้าก็ว่ากันไปวันนี้คุยกันหลายมาตรการนะคะแต่การหาต้นตอว่าใครเป็นต้นตอของการแพร่ระบาดท่านรัฐมนตรีบอกว่าวันอังคารหน้าจะมีข้อสรุปและถ้าพบว่าผู้ประกอบการรายไหนเป็นต้นตอการระบาดจะเรียกค่าเสียหายเพื่อเอามาชดเชยให้กับประชาชน ตื่นเต้นเลยวันอังคารหน้ารู้แล้วนะ
ครับ
อ้าววันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะไปที่สมุทรสาครนะคะ จริงๆภาพนี้ก็คือภาพขึ้นเวทีคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก่อน
อืม
คุยกับประชาชนบอกเลยว่าจริงๆการแก้ปัญหาปลาหมอคางดำเนี่ยผมทำมาตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเลยนะแต่ก็อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรด้วยหลายๆปัจจัย แต่เอาล่ะวันนี้จริงจังละ ให้นโยบายจับตายปลาหมอคางดำมีการรับซื้อกิโลกรัมละสิบห้าบาทแต่ขอใช้พื้นที่ตรงนี้คนมาฟังผมเตือนเลยนะ พอให้ราคาการรับซื้อปลาหมอคางดำก็พบว่ามีบางคนไปตระเวนรับซื้อปลาหมอคางดำในราคาถูกกว่าสิบห้าบาทอะแล้วจะเอามาขายให้รัฐเหมือนกับกินกำไรส่วนต่างอะกับอีกแบบหนึ่งก็คือเพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำผมบอกเลยว่าผิดทั้งสองกรณีนะ หลังจากนั้นค่ะคุณธรรมนัสก็ร่วมประชุมกับตัวแทนสมาคมการประมงสิบหกจังหวัดนะคะมีหลายคนมาร่วมฟังมีท่านรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณอรรถกรศิริลัทธยากรด้วยแล้วก็พอทุกคนนั่งประชุมกันสักพักหนึ่งปรากฏคุณกายมา
อืม
สสกายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะคะสสพรรคก้าวไกลบางขุนเทียนในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาศึกษาสาเหตุและแนวทางแก้ปัญหารวมถึงผลกระทบจากการนำเข้าปลาหมอคางดำ คุณธรรมนัสนี่เรียกน้องกายผมเชิญน้องกายมาด้วย
ครับ
ส่วนน้องกายมาถึงนั่งเบียดกับพี่ธรรมนัสเลยนะคะแบบนี้นะคะ เอออ่ะหลังจากนั้นก็ฟังการเสนอวิธีการแก้ปัญหา เก้า ข้อเสนอจากสมาคมการประมง สิบหก จังหวัดที่ได้รับผลกระทบมีหลากหลายแนวทางนะคะที่เขาเสนอมายกตัวอย่างเช่นเออคือตอนนี้มันหนักแล้วอะ
อืม
ชาวประมงบอก แต่เดิมเนี่ยมันเคยมีประกาศห้ามใช้เครื่องมือประมงพื้นบ้านบางชนิด
ครับ
อย่างเช่นอวนตาถี่นี่ไม่ให้ใช้
ครับ
บอกตอนนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะปลาหมอคางดำถ้าใช้อวนตาห่างกวาดไปปุ๊บอะได้ตัวใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมตัวเล็กมันพร้อมโตต่อแล้วแสบกว่านั้นคือท่านผู้ชมเชื่อไหมชาวประมงเขาบอกพออาจับตาไอตัวใหญ่ขึ้นมากับอวนตาใหญ่เนาะจับขึ้นมาปุ๊บไอตัวที่มันมีไข่อยู่ในปากมันคาย
เออ อืม อ๋อเหรอ
คายมันคายไข่พอมันโดนจับ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ชาวประมงเล่าอ่ะพี่ไก่
โอ
มันคาย้ไข่ออกมา เขาบอกไม่ได้แล้วครับตอนนี้ขออวนตาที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 เลยซึ่งอันเนี้ยต้องไปออกเป็นประกาศ
เออ
ยกเว้นคุณธรรมนัสบอกได้เดี๋ยวทำเลยแต่ละจังหวัดแต่ก็ต้องมี วงเล็บนะว่าต้องเฉพาะกรณีการจับปลาหมอคางดำไม่ใช่อุ้ยฉวยโอกาสไปใช้กับจับปลาอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้หรืออีกหนึ่งวิธีที่ชาวประมงเขาเสนอก็คืออย่างเช่นเรื่องช็อตปลา ช็อตปลาเนี่ยหลายคนมีความกังวลคุณธรรมนัสบอกเอ๊ะจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ไหมมีเรื่องศีลธรรมชาวประมงบอกว่าคือแต่เดิมอ่ะ เราจะกังวลเนาะถ้าจะไปจับหมอคางดำแต่ช็อตปุ๊บทุกตัวตายหมด
เออ
แต่ตอนนี้ผมบอกตรงๆจุดไหนที่มีปลาหมอคางดำถ้าเราไปเห็นว่าเขาอยู่กับเป็นแพลอยหัวขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนตรงนั้นไม่มีปลาตัวอื่นแล้วครับ
เอาช็อตตายให้หมดเลย หมอคางดำอย่างเดียว
คือมันมีแต่หมอคางดำมันกินปลาตัวอื่นหมดแล้วช็อตมันตายไปเลยครับคุณธรรมนัสบอกว่าอ่ะเดี๋ยวขอไปดูข้อกฎหมายฟังเสียงคุณธรรมนัสดูค่ะ
คือถึงแม้ว่าเราจะ นั่งใกล้กันและกระซิบกระซาบกันไม่ใช่เรื่องที่ว่าเราสวีทกันนะอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะ คือเนื่องจากว่าเรากำลังจะเสนอรัฐบาล ให้เรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ วาระแห่งชาติหมายความว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องใหญ่เปรียบเสมือนเกิดสงครามขึ้นในบ้านในเมืองสิ่งเหล่านี้พอ นะครับในการประชุมครม.นั้นต่อไปผมจะให้รัฐมนตรีกรนำเสนอเป็นวาระนะครับวาระแห่งชาติให้รัฐบาลได้แก้ไข นะครับสิ่งที่จะต้องทำคืองบประมาณ ในการที่จะทำแบบต่อเนื่องนะครับณเวลานี้ระวังกรอบสามเดือนหกเดือนหรือกี่เดือนก็แล้วแต่ และงบที่เป็นงบกลางงบกลางคืองบเร่งด่วนในการแก้ปัญหาวิกฤตนะครับ เราจะมาจากไหนอันนี้เป็นหน้าที่ผม
คุณธรรมนัสยังบอกด้วยนะคะว่าการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำกรมประมงได้เรียกผู้ประกอบการ สิบเอ็ด รายที่ส่งออกปลาหมอคางดำมาให้ข้อมูลแล้วนะ
เออ
ท่านผู้ชมจำได้ไหม ซี พี เอฟ เขาดีเฟนเขาโต้แย้งว่า เฮ้ยผมเอาเข้ามาคนเดียวก็จริงแต่ผมเป็นบริษัทใหญ่อะ
เออ
เลยมีปรากฏ record ปรากฏข้อมูลการนำเข้าของผมคนเดียว
อย่างถูกต้อง อืม
แต่มีเป็นสิบบริษัทเลยนะที่เขาส่งออกหลังจากนั้นนะเขาส่งออกได้ไงอะ
เหมือนเป็นปลาสวยงามอะไรพวกนี้เลย
หรือมีการนำเข้ามาหลังจากนั้นโดยที่ไม่มีการแจ้งอย่างเป็นทางการหรือเปล่ากรมประมงเรียก
อืม
สิบเอ็ด รายที่ส่งออกมาชี้แจงแล้วนะคะวันอังคารหน้าจะมีการสรุปคุณธรรมนัสก็บอกว่าใครเป็นต้นตอแห่งการระบาดคนนั้นจะต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับประชาชนแต่ยังมีประเด็นบางประเด็นที่คุณกายณัฐชาก็ยังโต้แย้งนะมาตรการต่างๆที่ทำพร้อมกันเนี่ยว่าเอ๊ะทางนึงก็ปล่อย
อืม
อีกทางนึงก็รับซื้อ ไอ้ปล่อยไปปุ๊บคนก็ไปจับมาขายเลยหรือเปล่าอ่ะ
การรับซื้อทำได้ครับแต่ต้องมีข้อมูลชัดเจนเช่นใครขาย ใครขาย record ไว้เกษตรกรท่านไหนเป็นคนขายขายซ้ำขายซากขายแล้วขายอีกหรือเปล่าจับไป สามพัน ตันเอาไปส่งที่แพบอกว่าขายได้ไหมสิบห้าบาทเขาบอกประกาศแล้วสิบห้าบาทแต่ตังตอนนี้จ่ายโลละห้าบาท นี่คือนี่คือความเป็นจริงเพราะอะไรเพราะชัดความชัดเจนของงบประมาณยังไม่มาวันนี้ต้องขอกราบเรียนท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีช่วยช่วยในคณะ การประชุมของคณะรัฐมนตรีสองเรื่องหลักเรื่องแรกให้กรมบัญชีกลางตอบคำถามกรมประมงให้ได้ว่าประกาศเขตภัยพิบัติได้ไหมถ้าประกาศเขตภัยพิบัติเงินเยียวยาช่วยเหลือแต่ละจังหวัดต้องลงไปเลยเพราะเกษตรกรวันนี้ตายรายวันงบกลางต้องลงมาในแต่ละจังหวัดให้ชัดเจนว่าแต่ละจังหวัดซื้อได้แค่ไหนอย่างไรไม่อย่างนั้นเนี่ยสมุทรสาครขายจังหวัดเดียวหมดกันห้าสิบล้าน
<laughs> ทีนี้ท่านผู้ชมคะเเดี๋ยวจะมีการเสนอเป็นวาระแห่งชาติในการประชุมคณะรัฐมนตรี แต่ว่าคุณกายณัฐชาก็อย่างที่บอกว่านอกจากวาระแห่งชาติช่วยประกาศเป็นเขตภัยพิบัติไปเลยได้ไหม เดี๋ยวเราดูความคืบหน้ากันต่อไปนะ